เทนะคะ อย่าบุ่มบาปพวกผู้ชายเรากลัวใจเหลือเกิน ถึงต้องมาทำให้ดูนี่แหละ น้ำตรงนี้จะเดือดแล้วนะคะ สมมติว่าเป็นน้ำ9ลิตรหรือ10ลิตรก็แล้วแต่เรา อันนี้สมมติว่าแป้งครึ่งโลน้ำ1ลิตร พอเขาเดือดปุ๊บเท ค่อยๆเทแล้วคนเลย อย่าให้มันเป็นลูก
ค่อยๆเท
ตัวแป้งนี่แหละค่ะ พอเขาสุกแล้วเขาก็จะเป็นอาหารของเชื้อ ยากไหมเนี่ย มันไม่ยากหรอก แต่ถ้าบอกโดยไม่ให้ดูเนี่ย มันก็จะเป็น 30 สูตรนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วเราปิดฝาแป๊บหนึ่งให้เขาเดือดอีกนิดนึง คือให้แป้งสุกนั่นเองนะคะ
อันนี้เดินไปอยู่ป่ะ
เดินค่ะ เดิน
ตอนแรกนี่น้ำต้องเดือดแล้วเบา
ไปอยู่ ใช่ใช่เดือด เดือดค่ะ ต้องให้เดือด ใช่ค่ะ เดือด
ต้องน้ำเดือด
แป้งครึ่งโลหรือโล
แล้วแต่เราค่ะ
อ๋อโลแล้วแต่
ตรงนั้นแล้วแต่ อันนี้ครูทำแค่ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งโล
อ๋อแค่ครึ่ง
แล้วให้เขาเดือดอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เนี่ย ตอนนี้เดี๋ยวมันก็จะเริ่มเดือดนะคะ
รับได้
การเดือดตรงนี้คือให้แป้งสุกนั่นเอง ให้แป้งสุกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย พอมันเดือดเต็มที่ปิดไฟ พอมันเดือดพอแป้งสุกปิดไฟ แล้วปิดฝาไว้เลยนะคะ ถึงพรุ่งนี้เช้าเราต้องถ่ายนะ ถ่ายจากหม้ออย่ามาหมักในหม้อ ถ่ายจากหม้อก็หาภาชนะเป็นถังพลาสติกอะไรก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่า10ลิตร ถังนั้นจะต้องจุมากกว่า10ลิตรนะคะ อย่าให้พอดีฝา มันจะดันฝาทันทีในช่วงที่14วันการหมักตัวนะคะ มันจะเกิดแก๊ส ยังไม่เดือดนะคะ อีกแป๊บหนึ่งมันก็จะเดือด มันเริ่มแล้ว มันเริ่มเดือด พอเดือดอีกนิดนึงเนี่ย คือแป้งสุก ถ้าแป้งสุกแล้วก็ปิดไฟ ในช่วง14วันไม่ต้องเซฮัลโหลกันนะ 3วันให้ไปทักหน่อยเป็นไงบ้างแกไม่ต้องนะคะ ปิดทิ้งไว้เลย14วัน พอตอนโรยเชื้อไปเนี่ย
เปิดเชื้อเลยเข้า
ไม่ต้องคนด้วยนะคะพรุ่งนี้เช้าเนี่ยครูจะเขย่าเบาๆ เชื้อมันจะเดินลงไปเอง 14วันมันจะไม่มีเลยข้างบน
14
มันจะลงไปอยู่ข้างล่างหมด แล้วน้ำข้างบนจะใส แต่ข้างล่างอาจจะยังมีพวกแป้งข้าวโพดเหลืออยู่นะคะ ก็คือมันจะเหมือนน้ำข้าวข้นๆ แล้วกลิ่นจะเป็นเหมือนน้ำส้มสายชูคือกลิ่นเปรี้ยว อันนั้นถูกต้อง เวลาเราเอาไปใช้ เราจะเอาน้ำใสข้างบนไปใช้ หรือเราจะคนให้มันเข้ากันก็ได้นะคะ แล้วก็ไปผสมน้ำหรือไม่ผสมก็ได้ เดี๋ยวเขาจะเดือด พอเขาเดือดแป๊บหนึ่งเราจะปิดไฟ ตัวนี้แหละค่ะ ทำไม่ยาก ทำไม่ยาก ทีนี้สมมุติว่าทำไปแล้ว สมมติว่าครูทำไปสัก10ลิตร แล้วครูก็ใช้ไป แต่ครูไม่ได้ใช้ทุกวัน มันก็ยังไม่หมด ผ่านไปสัก 2-3 เดือนมันยังไม่หมด ถูกไหมคะ ถ้าเผื่อว่าเราจะไม่ขยายต่อนะ คือครูทำต้นไม้น้อยนี่ ครูไม่ได้ทำนาเป็น10 10ไร่ ครูไม่ต้องขยายต่อ ครูใช้ปริมาณแค่10ลิตรพอแล้ว ครูจะต้มแป้งข้าวโพดเล็กๆ หม้อเล็กๆนะคะ และพอแป้งข้าวโพดเย็น ครูก็จะเทลงไปในถังใหญ่นั้น เพื่อให้มันมีอาหารต่อไปนั่นเองนะคะ แต่บังเอิญ ครูทำนาสัก30ไร่ ครูทำครั้งแรก10ลิตร ถูกไหมคะ พอครบ14วัน ครูจะตักออกมา1ลิตร สมมติครูตักมา1 ลิตร 1 ลิตรเนี้ยครูจะขยายต่อ1 ลิตรนี้เสมือนเป็นหัวเชื้อนึกออกไหมคะเหมือนหัวเชื้อที่เราจะเป็นซองๆอ่ะ แล้วครูก็จะตั้งน้ำแบบเดิม9 ลิตร 10 ลิตรก็ว่าไป แล้วก็เอาแป้งข้าวโพดมาทำเหมือนเมื่อกี้ค่ะพอมันเย็นแล้วครูจะเอาน้ำ1 ลิตรที่ครูตักออกมานี่แหละเทลงไปนะคะก็เป็นการขยายต่อนี่คือการขยายครั้งแรก เราสามารถจะขยายอย่างเงี้ยได้3 ครั้งเห็นไหมคุณนำพลเขาบอกครูเลยว่าไม่ควรจะเกิน3 ครั้งเพราะเชื้อมันจะอ่อนนะคะเชื้อมันจะอ่อน เนี่ยเริ่มเดือดแล้วเห็นไหมคะมันจะเริ่มเดือดพอเดือดในอีกแป๊บนึงเราปิดไฟได้เลย เดือดนั่นคือแป้งสุกนะคะเราจะไม่ปล่อยให้เดือดนานมากเดี๋ยวมันกลายเป็นแป้งเปียกนะคะแค่นี้พอแป้งมันสุกแล้วมันใสเนี่ยเราก็ปิดไฟได้ ก็สุกแล้วเนี่ย แป้งเขาก็จะใส
ขยายก็คือเราไม่ต้องใส่เชื้อแล้ว
ไม่ต้องถ้าใส่ตอนนี้ตายหมดเลยนะคะ
ไม่ใช่ค่ะพูดถึงตอนขยายที่เราตักมาแล้ว
ตอนขยายเราไม่ต้องใส่เชื้อแล้วไอ้ตัวเนี้ยใช่ไอ้ตัวเนี้ยคือเหมือนกับหัวเชื้อที่เป็นผงนะคะนั่นแหละโอเคไหม
ก็คืออันนั้นแหละ
อ่ะ กลับเข้าห้องได้ค่ะ
เราปิดไฟตอนไหน
อาจารย์ก็มา